ผมเลือกใช้บริการที่ Genitique Clinic ครับทุกคนวันนี้นะครับผมมาทำหัตถการเลเซอร์น้องชายขาวใส
ที่นี่นะครับ และที่ Genitique Clinic นะครับ คุณหมอหนึ่งก็ได้รับ American Board ด้านความงามจุดซ่อนเร้นคนแรกของประเทศไทย มาตรฐานอเมริกา US FDA ด้วยนะคะทุกคน
แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าภายในคลินิกนะฮะเป็นยังไงแล้วก็การทำหัตถการเป็นยังไง แล้วก็หลังจากการที่เราทำแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปกันพร้อมกันเลยครับ สอบถามเบื้องต้นครับว่าการเลเซอร์น้องชายนะครับ เจ็บไหมครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยต้องบอกว่าด้วยความที่เครื่องของเราค่ะ เป็นเครื่องที่ไม่เจ็บนะคะ ไม่ดีดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแปะยาชานะคะ
หลังจากที่ผมทำแล้วอะครับ เราควรดูแลตัวเองยังไงครับ
หลังทำเสร็จค่ะ คุณก๊อตก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยค่ะ สามารถไปช้อปปิ้ง ไปกินข้าว ไปดูหนัง ไปทำงานอะไรต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องพักฟื้นค่ะ แล้วก็ไม่ต้องงดมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ภายในคืนนี้เลยค่ะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับทุกคนก็รู้สึกเย็นๆเนาะ
เนื้อเย็นๆนะคะ
เป็นไงมั่ง
จะเย็นๆก่อนนะ
รู้สึกเย็นๆครับเพราะว่าคุณหมอเขาทาเจลให้ก่อน หลังจากที่เราทำหัตถการเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับเพราะว่าคุณหมอก็แบบ friendly เนาะเป็นกันเองแต่เราเป็นผู้ชายแล้วก็แอบเขินนิดนึงแต่จริงๆแล้วไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดทุกคน อย่างที่เราได้ปรึกษาคุณหมอเบื้องต้นก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้คุณหมอหนึ่งนะครับฝาก
ค่ะ
Genitique Clinic หน่อยครับว่ามีสาขาไหนบ้างนะครับแล้วก็เปิดอยู่ที่ไหนเปิดเวลาไหนอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหานะคะในเรื่องของสุขภาพเพศนะคะ แล้วก็อยากจะดูแลนะคะในเรื่องของความงามจุดซ่อนเร้นนะคะ ก็สามารถค่ะมาพบหมอหนึ่งได้นะคะที่ Genitique Clinic ค่ะ ตอนนี้เรามีนะคะที่เดียวนะคะก็คือที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ 12A ค่ะชั้น 10 ค่ะ สามารถติดตาม Genitique Clinic ได้ทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line @ Facebook Instagram นะคะ YouTube ค่ะ หรือว่า TikTok นะคะ พิมพ์ @Genitique Clinic ได้เลยค่ะ
ดูแลสุขภาพน้องชายไม่ใช่เรื่องน่าอายทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการที่ Genitique Clinic เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะทุกคน บ๊ายบาย